อินเดียปีคศ สองพันสอง ในรัฐมณีปุระอันห่างไกล มีหมู่บ้านเกษตรกรรมเงียบสงบ ที่ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่วันหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไปด้วยเหตุการณ์ที่ชาวบ้านบอกว่า พวกเขาไม่มีวันลืม บ่ายวันนั้น อากาศร้อนจัด เด็กชายวัยรุ่งชื่อชยาม อยู่ในทุ่งนาช่วยครอบครัวทำงาน เป็นวันธรรมดา ไม่มีใครรู้เลยว่า สิ่งประหลาดที่สุดในชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น ทันใดนั้น ผู้คนกว่า ยี่สิบ คน ต่างยืนยันว่าเห็นบางสิ่งในท้องฟ้า มันวาวเป็นโลหะ รูปร่างคล้ายจานบิน ลอยนิ่งอย่างผิดธรรมชาติ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ มีเพียงแสงที่สว่างขึ้นเรื่อยๆ แล้วแสงสีขาวจ้าก็พุ่งลงมา ส่องตรงไปที่ตัวชยาม ร่างของเขาลอยขึ้น ท่ามกลางเสียงร้องตกใจของคนที่ยืนดู พวกเขามองเห็นกับตาว่า เด็กคนนั้นหายวับไปต่อหน้า เสียงกรีดร้อง ความแตกตื่น บางคนวิ่งหนี บางคนยืนตะลึง ใครๆก็รู้ว่ากำลังเห็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้ สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในโลกจริง เวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมง พวกเขาเจอเขาอีกครั้ง เดินโซซัดเซออกมาจากชายป่า เสื้อผ้าเปรอะเปื้อน เหงื่อท่วมตัว เหมือนคนที่เพิ่งหนีจากบางอย่างมา เขาล้มลงบนพื้นหญ้า ตัวสั่น ไร้แรง พูดซ้ำๆเหมือนคนละเมอ น้ำเสียงสั่นเครือ พวกเขาบอกว่า อย่าพูด อย่าพูด น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว เรื่องนี้ลือกันทั้งหมู่บ้าน พวกคนยืนยันว่าพวกเขาเห็นกับตา หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นลงข่าว เขียนว่ามีแสงประหลาด มีเด็กชายหายตัวตัว และกลับมาในสภาพหวาดกลัว เหตุการณ์นี้กลายเป็นเรื่องเล่าที่คนในมณีปุระไม่มีวันลืม หลายวันต่อมา ชยามเริ่มพูดถึงสิ่งที่เขาจำได้ เขาจำห้องโลหะสว่างจ้า ผนังสีเงิน เงาสูงใหญ่ ดวงตาดำโตจ้องมอง ไม่มีเสียงพูด มีเพียงความกลัว และเสียงในหัวที่บอกว่า อย่าพูด มันเป็นแค่ภาพหลอน เรื่องเล่าชวนขนหัวลุก หรือการมาเยือนจากบางสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจ สุดท้าย เรื่องนี้จริงหรือไม่ เป็นคุณที่จะตัดสินใจ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ